ตะกี้ตะกี้ตะกี้จุ่มบัดมาใส่ธงรอบ้านเจ้าของเพิ่นก็เมื่อยเฮ็ดบ้านเท่าไหร่มาโลแสนเจ็ดว่าซั่นบ้านบ่บ้านเฮ็ดเราเฮ็ดบ้านแท้บ้านสำพงเจ้าเพราะว่ารีบเออเฮ็ดกล้องเศร้าพันรีบกล้องรถจะได้ทั้งนั้นก็โตมันไปเก็บป่าซื้อมันสิได้มาพูนเฮ็ดพูนจะแม่นจุ้มคักแม่นบ่ฮะ
โอ้ยเฮ็ดปวกเห็นบ่ ผู้ขาวค่ะ
เฮ็ดปวกหรือเฮ็ดเพาะ
บ่คันจังซั่นเฮ็ดปวก
อือสีคุก
ไอ้พอมันก็ดำมันก็น่าเคยคือได้
อืมเนาะงามเลยเฮ็ดปวกเขาเราหั่นพุ่น
อืมแบบนี้
โลสองแสนก็หมู่ซื้ออยู่ดอกนั่นน่ะเนาะ
อืมอืม
อันนี้บ้านเพอเวอร์อยู่
มันบอก
ไปจังไดบัดนี้
โอ้ยของไผของสะไปของสะเปาะก็งามมาแล้วนี่
มันบอกว่าเฮ็ดปวกโลด
มาตรฐานอยู่ดอกของเราหั่นไปไปบอลมาตรฐานโอ้ยงามขนาดนี้
เฮ็ดปวกโลแสนห้าโลแสนหกสูงสุดงาม
งามอีหลีนี่น้ำก้นเห็ดปวกงาม <laughs> มาอีกแล้วมาเบื้องเห็ดปวกงาม
บ่สี่โลปัง
อาจะเบิ่งของเขานี่โลเท่าไรเฮ้ยเห็ดปวกหมอ
แสนแปดตีเว้ย
นั่นแสนแปด
แสนแปดอยู่ดอกจูม
จูมได้ของเรา
จูมดอกจูมนะเอาบ่
นายขายคุณอู้ยงามเลย
ตัวนี้ครับ
เออแบบนี้มันยา
แบบนี้
อื
ผมขอยอยาก
ม
ไปหาเด้ข่อยไปหาไปหาผักงาม ตัวติดออกแล้วเรียบร้อย จักบอลบ่ได้ไปไปหานะ
โอ้โห
ตัวนี้
บุเลย
เอาไปซีโร่
งามเลยทุกคนเอ้ยนี่อืม
ดอกเรียนยังบ่มีขีดหนึ่ง
บนนั้นนี่ไว้ดอกนี่คือสิขีดหนึ่งนี่
เอาเฮ้ย
อีห้าสองขีดนี่บางทีนี่
มาโลดมาดู
ไปสิเอา
โลเท่าไหร่นี่
จะมางามแท้ไม่ใหญ่
บอกแพงแต่ว่าเขาขายไปเซนเจ็ดเซนแปด
ไม่ใหญ่คือมางามแต่นี่โอ้
บอกเว้ย
ยานี่แสน
โหย
เอาดีๆเบิ่งเว้ย
หก ห้าแสนแสนแปด
อวบอึม ผู้ที่สูสีกับแม่ค้าเด้อนี่เด้ออวบเป็นอวบทุกคน
แสนหก ซื้อแล้ว
มันได้ได้บ่มันยัง
อวบแท้อวบว่านี่กูโอ้โหกูสี่ดอก
ลายก็มันงาม ก็งามกันเลี้ยงไว้ก็งาม
ผู้ที่เข้าขีดหนึ่งแล้วนี่
สามอัน
สามารถจะเข้าสองขีดนี่
แล้วเจ็ดแสนแปดประมาณนี้มันแสนหกห้าอยู่ได้อยู่
ใหญ่กว่าอีโปมือผู้ขายอีกเด้อทุกคนโปมือยังน้อยกว่านี่
พอในถุง
สักๆกระเบือ
อ้าวบ่
แต่ที่ว่าเว้ยแสนหกคือ
บ่
ก็
ขีดหนึ่งเหรอ สามโลหก
งามมะลิจ้ะ
แสนหกนะ
สิ่งสิ่งอื่นในสามโลเจ็ดสามโลแปดแต่สิ่งอื่นเป็นแกงสอง
นี่นะบอก
ขายแสนหก
แกหนูก็ใช้หัวหาไม่ไหวพอพอถือ
มาติ
อืมอืมอืมเอาเอาฮุบอีกเออเอาถือกันหลุดฮุบก่อน
ตั้งเลยนะ
อืมก็มา
ขายดีเบิดแล้วจ้ะทุกคนเออแม่
เขาก็ขายแสนแปด มาตัวเขาก็ขายแต่แปดท่ามีนะ
แมนเออ แมนแมนแมนมาขายแล้ว
อืม อันนี้ก็คนเขาเองก็คือเขาแสนหาของตัวแต่เขาก็
อืม อืม
คนเขาเองเนาะ
ได้เด้ขายหมดแล้วจ้าทุกคนบอกถือกันขายเบิดแล้วนี่แน่
เขาเห็นคือกันขายขาย
มีแต่ดิวบักใหญ่บักใหญ่เนี่ยโก้ยนี่
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วนี่
บ้านจะกิโลเท่าไหร่ เขาไปขอแม่เท้า
ยกคนที่จริง
แม่นแหละ กิโลละแสนหกสิบโซนหกสิบถือเท่าไรเฮ้ย สามร้อยเนาะ
สองบ่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทจ้าอืมใหญ่กว่าอีโปพุ่นอืมแม่เฒ่านี่มันแต่เฮ็ดงามได้แม่เฒ่านี่เด้อ อืม
ยากอ่างเราบ่เอา
อืมเล่านี่แหละ
บ้านเพิ่นนั่นกิโลเท่าไหร่
คอยไปขูดตีดน้ำเราก็ว่าคุณเมื่อยเลยนี่
<laughs>
อืม
ขนาดให้พ่อก็เลยยกให้เราเลยซะ
สอง โลเท่าไหร่นี่ยา
อืม
โลเท่าไหร่ค่ะ
โอ้แสนแปดแสนแปด
ฮุบฮุบแม่เฒ่าแล้วฮุบเลย
อืมหมดเลยเด้เราได้เลยเด้
อีก
พอแล้วจำหนึ่งจะ
อืม
พวกนำมาขายยาดอกสำนีมันบ่ใหญ่
ได้อยู่
อืมของเรานี่ดอกใหญ่อีหลอนี่บางที
คือแบบนี้ที่ล่างเล็กน้อยล่างก็บ่ได้
ขูดตีในพร้อมนี่บางทีนี่งาม
แบบนี้ของเขา
ไม่ใหญ่ได้งามเลยนะนี่มา
เฒ่าบ่ตี
อืม
โลเท่าไหร่จะขาย
แสนหก แล้ว มันก็งาม ไป
ตามโลกคือทำฮอนสิ่งว่าจะบ่ต้องตกใจ
อืม อืมมาตรฐานอีกสิ่งจ
เออ เออ
ำยกให้แล้วเลยจะกลัวนะแค่เอาไป
โอ้ยบ่จักโลกเขาขายเท่าใดเฮ้ยมังหน้าเขาขายสิ
โอ้ยจะมาเด้อบ่ได้มี
มันได้ได้ก็บ่ได้ถามเขาเด้อ แล้วก็
สี่สิบ หมักหน้า
เออคนเฝ้า